สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง เอ็ม เอ็น ที วี Max นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าขับรถ All New Forza นี่ขับยังไงให้มันประหยัดเนาะนี่วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับให้ทุกคนได้ดูกันว่าขับแบบไหนจะได้เอ่อสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับหรือสามสิบห้าก็ได้อ่ะเผื่อมันถึงเนาะแล้วมาดูกันเลยมาเจอครับมามาเลยครับ วันนี้นะครับผมก็ จะกลับบ้านนะครับที่รัตนบุรีเพิ่งลงเวรมานะครับ จะวิ่งไปประมาณเอ่อเกือบห้าสิบกิโลนะครับทุกคน ประมาณเกือบห้าสิบกิโล มาสมสมองกันน้องก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับมาดูหน้าจอ ดูหน้าจอเลยครับอ่าหน้าจอก่อนกดปุ่ม start ก่อน แล้วผมจะ set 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 ก่อนนะครับว่า นะครับตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่
ทริป เอ นะครับทุกคน
ผมวิ่งมาแล้วผม ได้ประมาณ สามสิบสี่จุดสาม นะครับเดี๋ยวผมจะลบก่อนเลย โอเคนะครับ มาเดี๋ยวไปกันเลย โอเคอย่าลืมนะครับทุกคนก่อนขับรถต้องหมวกกันน็อกสิ่งสำคัญ นะครับ สวมถุงมือกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน ก็จะวิ่ง ยังไงไปดูกันเลยนะครับว่าขับแบบไหนให้มันประหยัด นี่ใส่ท่อท่อท่อแต่งด้วยนะครับ อ่านี่นะครับทุกคนเวลาเรา เราออกตัวก็ไม่ต้องไปบิดแรงนะครับเนี่ยไม่ต้องไปบิดแรงปุ๊บออกไปเนี่ยค่อยๆบิดออกไปนะครับนี่สำหรับสไตล์ผมก็จะขับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นเห็นเห็นไหมไหมครับนี่ค่อยๆเร่งออกตัวมานะครับ นี่ ถ้าเราบิดแรงนี่มันก็จะเปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็เสียงดังด้วย ผมมาตั้งนี่นะไป ค่อยเร่งออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครั เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ว่า จะประมาณไหนนะครับส่วนมากเนี่ยนะครับทุกคนเขาจะแนะนำให้ขับอยู่ประมาณเอ่อ แปดสิบเก้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับดูนะครับ ประมาณนี้นะครับแปดเก้าสิบไม่เกินเก้าสิบนะครับ รับรองประหยัดแน่นอนเดี๋ยวไปดูกัน ต้องไปเร่งแรงนะครับ ผมก็มาหนองมวยแล้วครับทุกคน เปิดไฟแดงครับ เวลาออกตัวทุกคนอย่าเร่งแรงนะครับ อันนี้ก็ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงแล้วนะครับ โอ้โหเรามาดูกัน โอ้นี่ครับทุกคนเราก็วิ่งถึงแล้วเดี๋ยวลงแล้วกัน โอ้ นะครับ เรามาดูกันว่า ครับทุกคนผมก็ได้ขับมาประมาณเกือบเอ่อได้ดูกันนะครับ ดูนะครับห้าสิบกิโลนะครับ ห้าสิบกิโลใช้เวลา ใช้ทั้งหมด สามสิบห้าจุดห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับทุกคนโอ้โหนี่ครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบนะครับ โอ้โหนี่นะครับวิธีการขับรถ ทัวริงสำหรับสไตล์ของผมครับแบบประหยัดนะครับทุกคน ครับแปดสิบเก้าสิบไม่นี้ไม่ต้องเร่งไม่ต้องบิดเร่งเครื่องแรงมากนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ